สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันนะคะทาง RMUTP LIVE ซึ่งเราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะสำหรับรายการ 10 นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาหยิบยกเรื่องราวบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน มีหลายต่อหลายคดีค่ะคุณผู้ฟังที่ฝนนำมาบอกเล่า และคดีนั้นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางประวัติศาสตร์ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดีค่ะ ที่ทำให้โลกของการแพทย์นั้นเปลี่ยนไปตลอดกาลเป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยความหวังค่ะ แต่กลับลงท้ายด้วยบทเรียนราคาแพงที่สุดครั้งหนึ่งของวงการแพทย์โลกของเรา เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในขณะนั้นผู้คนมากมายต่างมองหาความสุขและการพักผ่อน ในยุคนั้นมียาตัวหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าเป็นยามหัศจรรย์ เป็นยาที่ใครๆก็หาซื้อได้ง่ายเหมือนกับซื้อขนม และตัวมันเองถูกโฆษณาว่าปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยแม้กระทั่งผู้หญิงตั้งครรภ์ก็สามารถรับประทานได้ แต่ความปลอดภัยที่ว่านั้นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม ที่ทำให้เด็กทารกนับหมื่นคนทั่วโลกต้องเกิดมาพร้อมความพิการอย่างคาดไม่ถึง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของยาที่มีชื่อว่า Thalidomide กันค่ะย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2500 ค่ะคุณผู้ฟัง มีบริษัทเคมีแห่งหนึ่งในเยอรมนีตะวันตกได้เปิดตัวยาตัวใหม่ที่ชื่อว่า Thalidomide ในตอนนั้นทางผู้ผลิตภูมิใจนำเสนอมากค่ะว่า ยานี้เป็นยานอนหลับที่ปลอดภัยที่สุด เพราะต่อให้กินเกินขนาดก็ไม่ทำให้เสียชีวิต ซึ่งต่างจากยานอนหลับกลุ่มเดิมในยุคนั้น ด้วยความเชื่อที่ว่ามันปลอดภัยมาก แพทย์จึงเริ่มสั่งจ่ายยานี้ให้กับหญิงตั้งครรภ์ที่มีอาการแพ้ท้อง เพราะมันช่วยให้คุณแม่ที่คลื่นไส้อาเจียนและนอนไม่หลับสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติ ยานี้จึงขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากระจายไปมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลก หนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยของเรารวมอยู่ด้วย แต่หลังจากนั้นเพียง 2-3 ปี ฝันร้ายก็เริ่มปรากฏขึ้นค่ะ โรงพยาบาลต่างๆ เริ่มพบเห็นความผิดปกติที่น่ากลัวเมื่อวันหนึ่งมีทารกจำนวนมากเกิดขึ้นมาพร้อมกับภาวะแขนขาสั้นผิดปกติ บางคนมีมือติดอยู่กับหัวไหล่ หรือมีเท้าติดอยู่กับสะโพก ซึ่งการแพทย์เรียกภาวะนี้ว่าโฟโคมิเลีย นอกจากการพิการภายนอกแล้ว เด็กจำนวนมากยังมีอวัยวะภายในที่ผิดปกติพ่วงมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นหูหนวกหรือบางรายก็ตาบอด และกว่าที่เหล่านักวิทยาศาสตร์และแพทย์จะเชื่อมโยงได้ว่า สาเหตุมาจากยาแก้แพ้ท้องที่มีชื่อว่า Thalidomide เวลาก็ล่วงเลยไปจนมีเด็กที่ได้รับผลกระทบสะสมมากกว่า 10,000 หรืออาจจะ 20,000 คนทั่วโลกค่ะ หลายครอบครัวต้องพังทลายลง และเด็กๆเหล่านั้นต้องเติบโตมาด้วยความยากลำบากในชีวิตตลอดไป แต่ท่ามกลางความมืดมิดก็ยังพอมีแสงสว่างเล็กๆอยู่บ้าง ณ สหรัฐอเมริกา มีผู้หญิงเก่งท่านหนึ่ง ท่านชื่อว่าด็อกเตอร์ซานเฟส เครซี่ เธอเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานอาหารและยา หรือ FDA เธอได้ปฏิเสธการวางจำหน่ายยาชนิดนี้ในอเมริกา แม้ตัวเธอนั้นจะโดนกดดันอย่างหนักจากบริษัทยา เพราะเธอมองว่าข้อมูลการทดสอบในสัตว์ยังไม่เพียงพอ ความเข้มงวดของเธอในวันนั้นเพียงหนึ่งคนกลับช่วยชีวิตเด็กในอเมริกันนับพันไม่ต้องมาเผชิญกับชะตากรรมเช่นนี้ จากความผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุดสู่การปฏิวัติวงการยา โศกนาฏกรรม Thalidomide เปรียบเสมือนตาสว่างให้กับมวลมนุษยชาติ หลังจากเหตุการณ์นั้นกฎระเบียบในการผลิตยาของทุกประเทศถูกรื้อระบบใหม่ทั้งหมด ยาทุกชนิดที่จะออกสู่ตลาดต้องได้รับการทดสอบอย่างละเอียดว่ามีผลต่อทารกในครรภ์หรือไม่ และมีการตั้งระบบเฝ้าระวังผลข้างเคียงที่เข้มงวดอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน คำถามที่หลายๆคนสงสัยนั่นก็คือ แล้วทุกวันนี้ยา Thalidomide ยังมีการใช้งานอยู่หรือไม่ คำตอบคือมีค่ะคุณผู้ฟัง และมันกำลังทำหน้าที่ในด้านที่ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่ายา Thalidomide นั้นมีฤทธิ์ยับยั้งการสร้างหลอดเลือดใหม่ และควบคุมระบบภูมิคุ้มกัน ปัจจุบันยานี้ถูกนำไปใช้เป็นยารักษาโรคเรื้อนและมะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากค่ะ แต่แน่นอนค่ะว่าการใช้ในปัจจุบันต้องอยู่ภายใต้มาตรการที่เข้มข้นที่สุดของโลกที่ชื่อว่า STEPS ผู้ป่วยที่จะใช้ยาชนิดนี้ต้องลงทะเบียน ต้องมีการตรวจครรภ์ทุกๆเดือน และห้ามตั้งครรภ์เด็ดขาดในระหว่างใช้ยา หรือแม้กระทั่งผู้ชายที่ใช้ยาชนิดนี้ก็ต้องระมัดระวังในการมีบุตรด้วยเช่นกัน เพื่อให้มั่นใจว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยเดิมอีกต่อไปค่ะคุณผู้ฟังคะ เรื่องราวของ Thalidomide นั้นไม่ได้บอกเราแค่เรื่องความผิดพลาดทางการแพทย์ แต่บอกเราถึงความรับผิดชอบร่วมกันของมนุษย์ ยาตัวหนึ่งอาจเป็นได้ทั้งเทวดาและมัจจุราชขึ้นอยู่กับความรู้ ความรอบคอบ และจริยธรรมในการนำมันมาใช้ สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์หรือใครก็ตามที่รักสุขภาพฝนอยากฝากไว้ว่า ยาก็คือดาบสองคมเสมอค่ะก่อนจะหยิบยาเข้าปากทุกครั้งโดยเฉพาะยาที่ไม่ได้รับสั่งจากแพทย์ควรสอบถามเภสัชหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทุกครั้งเพราะสิ่งที่เราคิดว่ามันปลอดภัยที่สุดอาจแฝงไปด้วยความเสี่ยงที่เราคาดไม่ถึงสำหรับวันนี้ค่ะรายการ10นาทีคดีดังก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้หวังว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นบทเรียนและเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยและเช่นเคยค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดผ่านมารับฟังแล้วฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะและหากคุณผู้ฟังท่านใดอยากติดตามข่าวสารอื่นๆของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครสามารถเข้าไปติดตามผ่านทาง Facebook RMUTPFB รวมไปถึงทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th วันนี้หมดเวลาของฝนแล้วกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ